มีคนบอกว่าอยากกินแกงจืดหมูสับวุ้นเส้น วันนี้เราจัดให้แล้วนะคะ อ้าวอันนี้ก็จะเป็นแบบที่เสร็จแล้ว อ่ะอันดับแรกเราก็มาโขลกสามเกลอนะคะอ่ะลืมไปวันนี้ไม่มีรากผักชี ขอเป็นสองเกลอก่อนได้ไหมคะ โอเค ใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ แล้วก็ตำตำตำโอเค แล้วก็ใส่หมูลงไปนะคะ แล้วก็เหยาะซอสปรุงรส แล้วก็ตำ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 นั่นแหละค่ะ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ โอเค อ้าว ก็ตำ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 ลงไปนะคะทีนี้ก็คนแล้วก็ตำนะคะ แล้วก็คนแล้วก็ตำนะ อ้าว คนแล้วก็ตำไปเรื่อยๆค่ะ ตึงตึงโอเคนะคะ อันนี้เรามาถึงขั้นตอนการตั้งน้ำแล้วนะคะ อันนี้การเทน้ำลงไปค่ะ ตอนนี้ประมาณครึ่งหม้อแล้วมั้ง อ้าว โอเค เราก็พักหมูไว้เล็กน้อยเท่านั้น ระหว่างนี้นะ เราก็จะมาล้างขึ้นฉ่ายนะคะ ดึงขึ้นฉ่ายนะคะ นั่นแหละ อ้าว ล้างเสร็จแล้ว เราก็มาซอยบางๆไม่ใช่สิ หั่นออกเป็นชิ้นยาวๆนะคะ น้ำเดือดแล้วได้เวลาต้มหมูแล้วก็วุ้นเส้นของเราแล้ว โอเค โอเค ตอนนี้ก็ได้เอาหมูลงไปแล้วนะคะ น้ำก็เดือดแล้วด้วย โห นี่นี่ดูสิ อ่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาตักฟองช้อนฟองออกนะคะ นี่นะ ใกล้เรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่เกลือลงไปนะคะ แล้วก็ผงปรุงรส โอเค จากนั้นเราก็คนให้เข้ากันนะคะ ทีนี้ พอมันเดือดแล้วเราก็ซิมค่ะแล้วก็คนๆนะ มันก็เดือดเดือดเดือดปุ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 ดแล้วทีนี้เราก็ใส่ขึ้นฉ่ายของเราลงไปโอ้นี่ แล้วก็พอขึ้นฉ่ายยุบยวบลงไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็พอลองชิมดูนะ กูด โอเค แล้วก็มีความโชว์กล้องนะคะ โชว์หมูกับโชว์วุ้นเส้น แล้วก็โชว์ผักนะคะ นี่ พร้อมเสิร์ฟ แกงจืดหมูสับวุ้นเส้นของเรานะคะ อ้าว บอกเลยว่าอร่อยมาก มีใครรู้บ้างว่าหนูพูดโอเคกี่รอบ